แล้วอะ
ใจเย็นใจเย็นโกรธอะไรกันหรือเปล่า
ตั้งแต่ mission 1เอก็คือนอนห้อง 12 ใช่ไหมครับ เป็นห้องที่นอนรวมกัน 12 คน ซึ่งจังอะนอนอยู่ข้างๆเตียงเอ
ข้างบนข้างบน
ใช่ข้างข้างข้างบนเป็นเตียงสองชั้นนะครับ แล้วก็ทุกคืนอะตอนประมาณตี 3ตี 4อะเอก็ยังไม่นอนนะแล้วก็จะมีจังที่ไม่นอนอีกคนนึงเพราะทุกคนที่เหลือในห้องทั้ง 10 คนนะคือนอนหมดแล้วมีเหลือแค่เอกับจัง เอก็จะต้องเท็กซ์ไปทุกคืนว่าจังนอนได้แล้วนะจัง
ผมเถียงครับผมเถียงครับอันนี้ผมเถียงเลยเอบอกผมนอนดึกสุดแต่ผมหลับก่อนเอครับอันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็เวลาเอจะพิมพ์มาครับเอจะคืออยู่ข้างๆกันแบบสะกิดอย่างนี้ได้เอไม่ทำพิมพ์จังนอนได้แล้วจังนอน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  แล้วผมก็จะเปิดไปเอทำไรอ่ะอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็น moment แบบจัง and เอทุกคืนครับมันจะ
ทุกคืนเลยอะไม่มี
รัก
คือบอกเลยไม่มีสักวันที่จังนอนเร็ว เลยครับ
แต่ตัวเอง